กำหนดยี่สิบปีแล้วแต่ทำไมลูกชายไม่รู้จักเขาสักทีก็ไม่รู้
โอ้โหไม่ได้กลับมาตั้งนาน สวยงามขึ้นเยอะเป็นไงเพื่อนถึงแล้วเมืองหลวง
เอ้า
นี่คือ
นี่ ถึงเมืองหลวงแล้ว
เมืองหลวงสุโขทัยนี่คือในพระราชวัง
ใหญ่โตมากพระองค์ท่าน
อ้าวต้องใหญ่อยู่แล้ว
ไอ้ยอดมานี่ดิมานี่ดิ คือเข้ามาในเมืองหลวงเนี่ยเจออะไรแปลกใหม่เยอะเลยว่ะถ้าเกิดว่ากูจะให้มึงทำอะไรให้กูอย่างเนี่ยได้ไหมเพื่อน
ได้
จริงๆนะ
เออ
คือ เนี่ยกูอยากกินไอ้เนี่ย ไอ้แท่งสีสีเงี้ยว่ะ เนี่ยเนี่ยสีสีเออเนี่ยตอนไหนก็ได้มึงปีนเอาให้กูทีมันน่าจะหวานดีว่ะ
อยากกินเหรอ
เฮ้ย
มาดิ
ไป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 ไหนก็ไปกลับมาอยู่วัดแหละดีแล้ว โถมันนอกจริงๆเลย ยังไม่รู้อะไรมันก็ค่อยๆถามเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรวะอะไรวะ
กูหิวอ่ะ
มึงมึงกินส่งเดชมันไม่ได้ มันจะกินไม่ได้น่ะ เออมันยังไม่สุก
เฮ้ย
กินได้ที่ไหน
เออกินที่ไหนบอกเพื่อนไปที่ไอเขา
ต้องรอมันเหลืองก่อนรู้เปล่า
ไม่ใช่
ต้องเหลืองเหรอ
นี่สนธยาบอก
อะไรจะกินอะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
อะไรที่ไหน
ดู มันนึกว่าไอติมดูด
นี่ไงไม่ดูใกล้ๆผลทับทิมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวพอกันเลยนี่จะบอกให้ไอ้หลอดไฟที่เนี่ยตรงเนี้ยนะ มันเป็นหลอดไฟไม่ใช่ของกิน
เอาไม่ใช่กินเหรอ
เออกินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้หมดเลยเนี่ยของเป็นเป็นหลอดหมดเลย
นี่กินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
รอ
เดี๋ยวถ้าหิวรอก่อน
อ่า
หมูเห็ดเป็ดไก่พร้อม
ไม่เอาไม่เอากินกุ้ง
อ้าว เรื่องใหม่กุ้งอะไรกัน
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
ยำกุ้งโคโยตี้
อ๋อชอบกินโคโยตี้อ่าจะรอก่อนแนะนำมาให้
กุ้งหรือโคโยตี้
แล้วอย่าเดินไปไหนนะเดี๋ยวหลง
ชอบกินโคโยตี้
ออกมารับ อืมมึงกินบ่อย
ไปกับมึงเนี่ย
นี่ก็ได้เวลาแล้ว
ไปนะ
ไปไหนอะ
สายแล้วป่านนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปขำมุกกุ้งกุ้งโคโยตี้
ผมออกมาแล้วพระยาค่ะเสด็จแม่
ไปไหน
เดี๋ยวไปเอาตังก่อน
จะไปขำมุก
อ๋อจะไปเอาตังค์เหรอลูก
จะไปขำมุกโคโยตี้
ไปไหน ยอด ขำใหญ่เลยนะ ไม่ขำเลยเนี่ย
ชอบมุกกุ้งโคโยตี้
ไม่เป็น
เสด็จแม่ก็โมกลับมาแล้ว
กำลังบ่นถึงอยู่เชียวว่าทำไมชักช้าจังลูก
ก็ ระหว่างทางเดินมาเนี่ยมันเจออุปสรรคเล็กน้อยทั้งฝนทั้งลมพายุเพียบไปหมดเลย
โอ้โหลำบากขนาดนั้นเลย
เลยมาช้าไปค่ะ กระหม่อมมาวันนี้นะ
ว่ายังไงลูก
นอกจากเริ่มเรียนวิชาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็เลยพาเพื่อนที่เป็นเด็กวัดทั้งสามคนได้กลับมาอยู่ที่นี่ด้วย
พาเพื่อนมาด้วยแล้วไหนแล้วลูกไม่เห็นพามาให้แม่รู้จักบ้างเลย
ก็ต้องคำขออนุญาตก่อนกลัวเสด็จแม่จะว่าเขา
เด็กวัดเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกับเราพามาที่ลูกแม่อยากรู้จักลูก
เสด็จแม่ไม่รังเกียจเขาเหรอ
ถ้าไม่รังเกียจเรื่องอะไรล่ะลูก
งั้นเดี๋ยวลูกพาเข้ามาเลยนะพี่ค่ะ
จ้า
แต่งตัวเหมือนซินโดเรลล่า
จากหัวมึงไหมเนี่ย
กูว่าอยู่ไม่ได้กลับเมืองกลับวัดเลย
โสธยา
แม่ลูกทะเลาะกันแล้ว
เข้าไปข้างในเลยเสด็จแม่เรียกเอ้า
ไม่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยอดไอ้ยอดไอ้ยอด
ยอดไปไหนอ่ะ
มึงไปไหนไม่เนี่ยจะขึ้นเฝ้าอยู่แล้ว
กูยังขำมุกกุ้งเต้นอยู่เนี่ย
ไปไหนมา
เพ่นพ่านไปไหนมา
จะกลับจะกลับแล้วเนี่ย
มึงจะกลับอะไรอ่ะ
จะกลับอยู่โอ้โหนี่กระพงมันหลอกเราเว้ย
ทำไม
โกหกเราดิบอกว่ามาในเมืองเนี่ยไม่เลือกคนมีคนจน
ว่า
อ้าว
เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้องอยู่สามห้อง
เออ เออ
ผมไปห้องแรกเห็นประตูปิดอยู่
เออ
เปิดกูก็เคาะ เคาะเคาะเดี๋ยวคนข้างในบอกคนมี
คนมี
อยู่ไม่ได้อายเขาไปห้องที่สองปิดอีกเคาะอีกคนมีอีกห้องที่สามเหมือนกันเลยพระองค์ท่าน
เลย
ถามจริงๆนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
เข้าใจผิดแล้ว
คนมีทั้งนั้น
ก็ที่เขาบอกคนมีก็หมายถึงว่ามีคนอยู่ในห้อง เข้าไม่ได้ คนมีมีคนเหมือนกัน
มีคน
เออไม่ใช่คนมีเงินมีทองแบบนั้น
เออมีคนก็มีคนไหนคนมีคนมีคนจนก็อั้นใจห่าเลย
เข้าใจผิดแล้ว
ไปไปไป
โอ้นี่แล้วทำทำโอ่งอย่างสวยเลยเอาอีกโอ้หิวน้ำจัดเลยอะ
ทำไมวะโอ้ย
เหมือน
เออ
หาโอ่งหาโอ่งกินเว้ยเอ้ย
ที่วัดไม่ได้โอ
นี่ ไปเจอโอ่ง
รูปร่างไง
เหมือนวัดนะ
เตี้ยๆเนี่ยแค่นี้ ขาวเงาวับเลย
สีขาวด้วย
แค่นี้เอง
ไม่ใช่เป็นดินเผาเหรอ เป็นกระเบื้องเลยดิ
โอ่งอะไรวะ
ไม่ใช่กระเบื้องเลยเออนั่นแหละเป็นกระเบื้องแหละ
ฝาสังกะสีไหม
เออ ไม่ไม่สังกะสีเป็นฝาพับ เปิดปิดได้
การคนขโมยไงฝาพับ
มีสองชั้นด้วยมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้สองชั้น
นี่ตรงนั้น
อีกชั้นหนึ่งก็เป็นร่องๆไม่รู้จะมีไว้ทำไมเก็บ
กอง
<laughs> คนในเมืองเขาอาร์ตกันทั้งหนากันมึงอะ
กองฝุ่นป่ะ
เออ
กูก็เปิดไปจะกินน้ำจะเอาขันตักเฮ้ย ตักไม่ได้เว้ย
ทำไมวะ
ติดขอบ
น้ำไม่มี
น้ำน้ำอยู่หน่อยเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าแล้วมึงกินยังไงอ่ะ
กูว่าหลอดดูดแม่งเลย
ไอ้ยอด ไปกินได้ไงเรา มันโอ่งที่ไหนเลยฝาพับ
ไอเราก็
ที่อยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะ
ไอเราก็โง่ไง
เออ
ไปมัวเอาหลอดดูดที่ไหนได้มันมีที่ฉีดเข้าปาก มันเปิดตรงนั้นได้ด้วย
รอ
เออ
นี่จะบอกให้
ไหนนะ
ไม่ใช่โอ่งไอ้นี่มันโถชักโครก
สักครู่
ส้วมส้วม
โอ้
ที่เขาไว้ถ่ายอ่ะ
ชัดเลย
พอ
เออ
แต่ลอกขี้มาแล้วล่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกเข้าเมืองหลวงไปเพื่อน
แต่ลอกซะอิ่มเลย
ไปเข้าพระเสด็จแม่ก่อนเดี๋ยวเราออกมา
องค์ราชบุตรรีบมานะพี่ยะค่ะ
เฮ้ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียว
รีบมาแล้วกันพี่ยะค่ะ
เอาเงินน่ะไปร้องในเลย
ไปดิไป
ไปเร็ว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 
โอ้ยข้างนอกก็ร้อน
สงสัยจะกลับกันไปหมดแล้ว เอ๊ะไอเด็กพวกนี้มันยังไงกันเนี่ย
เออถวายบังคมพระยาค่ะพระราชธิดา โอ้โหตรงนี้สวยซะด้วย
ไอ้หนูไอ้หนูนั่ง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 เดี๋ยวทำความเข้าใจกันหน่อยลูก
รู้จักเขาไง
รุ่นแม่เนี่ยเขาคงไม่เรียกพระราชธิดากันแล้วรุ่นแม่เนี่ยต้องเรียกพระมารดาลูก
อย่าบอกนะว่าเป็นแม่ของพระองค์ท่านสายันเนี่ย
แม่เนี่ยเป็นแม่ของพ่อสายันเขา
เฮ้ยนี่แม่ของท่านสายันนะเนี่ยยังสาวยังสวยเลยไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้สาลูกไว้สาลูก
โอ
เป็น้แม่ของพ่อสายัน
แม่
ลูกอะลูกอะ
แม่เขา
คนในเมืองเขาจะพูดผู้ดีหน่อยไงลูก
เออมึงมันนอกมึงไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้นี่
คุยกันรู้เรื่องมึงกับกูเนี่ย
นี่นี่เป็นแม่ของท่านสายันใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นแม่ของพ่อสายยันเขา
ตายแล้วแม่ยังสาวยังดูหน้าเด็กอยู่เลยเนี่ย
วิ่งจะบ้าเหรอนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วสงสัยว่าแกนี่จะมีผัวตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยว่าง
สิบสี่หรือสิบเจ็ดอะ
ไปพูดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
เด็กสาม
จะบ้าไงสิบสามยังไม่จบป
พูดอะไร
หกเลย
นั่งนั่งก่อน
อะไรของมึง
จะพูดอะไร
ไปชมเขา
เออเอาอย่างนี้ลูกเอาอย่างนี้
เกรงใจแม่
แม่ไม่ถือสานะลูกนะเอาเป็นว่าเพื่อนของสายันเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันบ้างลูก
ผมชื่อสนธยาครับแม่
อ๋อพ่อสนธยา
พี่ยอดครับ
ยอด
เออผมชื่อยืดครับ
ไอ้ยืดเหรอลูก
ไอ้ด้วยวะ นี่สนธยา
แม่จำได้
สนธยา
พ่อพ่อสนธยา
ยอด
ลูกยอด
ยืด
ไอ้ยอด
ไม่มีไอ้ด้วย
เอาติดยศไอ้กู
โอ้นี่พวกหนูแล้วมาในเมืองของแม่เนี่ยหนทางมันไกลหิวกันไหมลูก
ไม่หิวแล้วครับแม่พอดีว่าสนธยาตั้งใจจะมาส่งราชบุตรเข้าวังหลวง
เฮ้ย
เดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่วัดก็ได้ครับ
เฮ้ย เอ้ย
สนธยาไม่รบกวนแม่
โอ้
ทำไม
ก็หิวก็หน่อยที
เดี๋ยวก็ได้กลับไปกินที่วัดแล้ว
เออโถไอ้ยืนจะแดกหลอดไฟอยู่แล้วเนี่ย
แหมใครจะไปเหมือนมึงเลย
ฮะ
ล่อขี้กันแล้วนี่
เออเอาเอาอย่างนี้ลูกไม่ต้องเถียงกันมาในเมืองของแม่แล้วเนี่ยกินอะไรกันให้อิ่มซะก่อนแล้วค่อยกลับวัดก็ยังทันแม่เนี่ยมีเมนูใหม่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาเลย
อะไรฮะ
อาหารประจำวังเลยลูก
อะไรครับคุณแม่
ต้มยำน้ำลูก
ต้มยำน้ำโอ้โหฟังชื่อแล้วไม่มีเนื้อเลย
จ้ะ อยู่วัดไม่เคยกินแล้วสิท่า
ไม่เคยเลยครับ
ขึ้นมานั่งข้างบนเลยเดี๋ยวแม่ไปนำมาให้ชิม
อ๋อครับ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 
ไม่ต้องเกรงใจรอสักครู่นะลูกนะ
นั่งได้เหรอครับ
นั่งได้สิลูก
โอ้โหแม่กระโปรงแม่จะลากที่อยู่ด้วย
ไอ้ ไอ้ยอด
จะลากมันโอ้โห มันจะยาวอะไรขนาดนั้น
ไอ้ยอด ไปกินข้างล่างกับเพื่อนเกรงใจเขา
เออขึ้นนั่งบนแล้วไป
นั่งข้างบนเลยเหรอ
เออ โห
ตอนในเมืองมันต้องมีโพยกว้าง
มึงเอามะม่วงมากินด้วยเหรอ
อ่าไม่พกมาอยู่วัด
เมื่อกี้กูเห็นมะม่วง
ไหนใครพกมะม่วงมาลูกแม่กำลังอยากกินพอดีเลย
<laughs> ล้อเล่นครับแม่
อ๋อนึกว่าเอามาฝากแม่
ถ้าแม่จะกินเดี๋ยวผมกลับไปปอกให้ที่วัดเอาไหม
ผม
โอ้แม่คงไม่มานะขนาดนั้นหรอกลูก
ครับ
เออ
อืมอ่าอะไรแม่แม่อะไรมา
น่ากิน นะจะตามอะไร
พกลองกองมาเลยลูก
เปล่าครับมีคนเอามาให้
โอ้
นี่ เดี๋ยวลองชิมมาหน่อยนะลูกนะ
ครับแม่ ให้กินหรือจะให้ชิมเหรอครับ
ชิมลูกลองชิมก่อนพูดเรื่องมะม่วงซะงงไปหมดเลย นี่ช้อนของพี่สนธยา
ครับแม่ขอบคุณมากครับ
นี่ของ
ยอดครับ
ลูกยอดของแม่
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ไม่ได้อ่ะช้อนอ่ะแม่ครับ
นี่นางข้าหลวงนี่มันขี้เลยจริงๆเลยแม่กำชับเลยว่ามากันสามคนเอาอย่างนี้นะลูกนะ ให้เพื่อนเขากินก่อนส่วนหนูเนี่ย รอไปก่อนนะลูก
เอาไม่เป็นไรแม่ผมอยู่วัดผมก็ไม่ค่อยใช้ช้อนนะ
มันกินเลย
เอาแล้วกินกันยังไง
มือได้ผมผมเด็กวัดโอ้ยอยู่สนธยามาอยู่กับพระองค์ท่านมาเด็กกินมือ
ไหนลองสิลูก
เอ้ย ไม่ใช่เขาเกียบว่าว
นี่
มึงกินอะไรอย่างนั้นนะ
สอนใช้ไม่ได้
ขอกินเลยนะคะแม่
อ้าวเทียมเลยลูกสนธยา
เดี๋ยวมันกรอบ
มันอร่อยนะลูกนะ
ครับแม่ อยากลองชิมดู
หยุด
มองเห็นแหวนที่นิ้วของสนธยา
เก็บ
เนาะ
คนในเมืองใช้จานโฟมเหรอ
เออ คุณเสกกันเลยครับมีคนมาหาครับกลับมาด่วนเลยครับ คุณเสกครับ
มึงอิ่มกันแล้วไงเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย
เอาแล้วเก็บทำไมวะ
ไม่รู้
ไอ้เยอะไอ้ยอด
ฮะ
พี่มึงอยู่ไหน ไปแค่
เรียกขึ้นมากูก็สี่คนแล้ว
สนธยา แม่ต้องขอโทษพวกหนูด้วยนะลูกนะ แม่ลืมไป ว่าเมื่อสักครู่เนี้ย มันเป็นเวลาอาหารหมา กับข้าวของพวกหนูเนี่ย แม่ต้องไปให้หมาข้างวังมันกินซะก่อน เอาอย่างนี้นะลูกนะ พอหมาอิ่มปุ๊บ พวกหนูก็รีบกินปั๊บเลย มีปัญหาไหมลูก แม่ว่าพวกเราเนี่ยคุยกันหน่อยดีกว่า ไม่ได้ยินมานักหนาแล้ว ไอ้นี่พวกนางข้าหลวงมันพูดกัน ว่าไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา นอนศาลา ห่มผ้าผี แล้วก็มีเมียหมาหรอก
มึงไปเล่าให้เขาฟังไง ฮะ
เล่าอะไรวะ
เล่าเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องหมาเนี่ย
เฮ้ยยอดกูไม่ได้พูด
เล่าเปล่า
ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยรู้อยู่สองคน
อย่าให้กูจับได้คราวหลังกูไม่ชวนแล้วนะ แล้วนั่นหมาในเมืองหน้าตาสวยๆทั้งนั้น แทนที่จะได้พากลับไปวัดสักตัวสองตัวมึงอย่างเงี้ยนะเป็นคนอย่างเงี้ยนะแฉหมด
สนธยา มีอีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะที่แม่อยากจะถาม คือว่ามันจริงไหมลูกว่าไอ้เด็กเอ่อประเภทอย่างหนูเนี่ย มันเกิดจากผู้หญิงมากชู้หลายผัว พอท้องแล้วก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง เอาไปทิ้งไว้ให้พระเจ้าเขาเดือดร้อนเนี่ย มันเรื่องจริงหรือเปล่าลูก แม่ไม่ได้ว่าพวกหนูนะลูกนะ แม่เพียงแต่สงสัย แต่ถ้าแม่เป็นหนูนะลูก คนเราเนี่ย ต้องรู้ตัว ถ้าเราอยู่ในสถ สภาพที่เขาเรียกว่ายาจกแล้วเนี่ย จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนโน้นที จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนนี้ที ลองคิดดูสิลูก ถ้าเจ้าของบ้านเขารังเกียจเนี่ย เป็นแม่เนี่ย ไม่มีหน้ามาเสนอหน้านั่งจนถึงตอนนี้หรอกลูก
เมื่อเจ้าของบ้านเขาไม่คิดที่จะต้อนรับ
ทำไมเขาดูถูก
สนธยาจะยืดจะยอดจะทนรออยู่จนราชบุตรมาพบหรือไม่ ติดตามชมบทบาทของสอนรามกันต่อครับ
พี่สนเอ่ยสนธยา
แล้วพระองค์ท่านสายันไปไหนวะเนี่ย
ได้ฟังเสียงด่าขับไล่
ชวนมาให้แม่ด่าแท้ๆเลย
เมื่อฟังดู หูแทบไหม้ เหมือนถูกไฟ มาเผา ทั้งเสียงด่าเสียงขู่มาเข้า คนจน เป็นเสียงคน ด่าคน แต่เรานั้นจน กว่าเขา คนรวยเขา อยู่กันล้วนล้วน คนจน คือส่วน ของเรา
สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่รอนะครับ
ไปก่อนนะเพื่อน สายัน
ส่วนทางด้านราชบุตรสายัน
สนธยา
ดีใจว่าเพื่อนทั้งสามมาด้วยครับ
เออ ยืดยอด
สนธยา
เสด็จแม่ เออเพื่อนกระหม่อมฉันทั้งสามคนอยู่ไหนพี่ยะค่ะ
เพื่อนของเจ้าน่ะเหรอ
พี่ยะค่ะ
ไม่ไล่มันกลับวัดไปแล้ว
เสด็จแม่ สนธยารอเราก่อน
ช้าก่อนสายัน ถ้าเจ้าไปตามมัน เจ้ากับแม่ขาดกัน
เสด็จแม่ ฟังลูกก่อน โธ่ สนธยา ไม่น่ามารับเคราะห์แทนเลย สนธยาขอโทษนะเพื่อน